สายพ่อน้อง All New มาดูลำนี้ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เป็น สี่ ประตูด้วยบอกเลยคันนี้มีท่อให้แล้วนะ ท่อซิ่งมีให้แล้ว ทรงมีให้แล้วนะครับ ตัวนี้นะ Blue Power หนึ่งจุดหนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับ มีท่อให้แล้วนะ มีท่อซิ่งให้หนึ่งใบนะ สายแอร์โฟซิ่งด้วย โอ้โหอันนี้ไม่ต้องคิดก็ได้ เอาเป็นท่อซิ่งดีกว่า สวยๆนะครับ และมีทรงที่แน่ๆ มีทรงยางใหม่จัดให้แล้วนะ ล้อเวลจัดให้แล้ว สี่ ประตู และเป็น แอล ดี เอ และเลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โล เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โล
Wow.
สวยๆ แบบนี้ ใครมองหา สี่ ประตูที่เป็น แอล ดี เอ นะ ตัวนี้ แอล ดี เอ ก็จอใหญ่กล้องหลังนะ ตามสไตล์ และจัดทรงให้แล้ว บอกเลยเลยว่า ทรงเทพๆนะ แบบนี้ซื้อไปไม่ต้องไปทำแล้วนะ จัดให้เรียบร้อย เหลืออย่างเดียว ถ้าเกิดใครอยากแรงกว่านี้ ไปจัดการ remap ก็แรงเลยนะ รุ่นนี้บอกแล้วแต่งง่าย วิ่งดีต้องเขาเลย ได้ สี่ ประตู ได้ตัวเตี้ยนะ แอล ดี เอ ใครหารุ่นนี้มาเลยที่ Ae Autocar สวยครบจบที่นี่ รถเดิมสนิทนะ body นี่ไม่ต้องพูดถึงนะ น็อตฝากระโปรงเดิม น็อตแก้มเดิม ไม่เคยแกะเพจเดิมสนิท เครื่องยนต์คันนี้ยังไม่ได้ map นะ ยังไม่ได้อุด อี จี อาร์ นะ มีท่อใบเดียว ใครหารถสวยๆแบบนี้ มาดูที่นี่เลย คันนี้ แอล ดี เอ เลขไมล์ห้าหมื่นโล สวยครบจบที่เรานะ ออกรถแค่ หก บาท และแบบนี้นะ ผ่อนไม่ถึงหมื่นนะ ผ่อน เก้าพัน กว่าบาท เท่านั้นนะ รับการให้อีก หก ปี สวยครบจบที่เรา สวัสดีครับ